สังคมไทยแต่เดิมนั้น อาศัยวัดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม เป็นโรงเรียน เป็นศูนย์รวมของการพัฒนา เป็นศูนย์รวมของความคิดเห็นของราษฎร เป็นที่สาธิตโครงการต่างๆของฝ่ายปกครอง พระภิกษุนั้น นอกจากจะเป็นผู้สั่งสอนธรรมะแล้ว ยังเป็นที่ปรึกษาของราษฎรอีกด้วย ในปัจจุบันสังคมมีการพัฒนา กิจกรรมต่างๆเริ่มถอยห่างออกจากวัด ทำให้คนในสังคมเริ่มห่างเหินจากการเข้าวัดมากขึ้น ซึ่งหมายถึงผู้คนเริ่มออกห่างไปจากธรรมะ อันเป็นเครื่องจรรโลงจิตใจให้สงบร่มเย็น ละซึ่งความเห็นแก่ตัวออกไปทุกที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระทัยในพุทธศาสนา ทั้งในแง่วัฒนธรรมและประเพณี และในแง่ของการดำเนินชีวิต ทรงสามารถอาราธนาศีล อาราธนาธรรม และอาราธนาพระปริตรได้ด้วยพระองค์เอง ทรงเสด็จไปฟังเทศน์มหาชาติที่วัดโพตั้งแต่ต้นจนจบ 13 กัณฑ์ เป็นเวลา 3 วัน ทรงเป็นองค์ประธานเวียนเทียนที่พุทธมณฑล โดยทรงสามารถจดจำคำบูชาได้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ ทรงทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเรื่อง ทศบารมีในพระพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาที่ต้องค้นคว้าคัมภีร์ในภาษาบาลีมากมาย และยังต้องวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนเหล่านั้นอีกด้วย ได้ทรงนำมาเผยแพร่แนะนำแก่ผู้อื่น ดังตัวอย่างที่ทรงพระราชนิพนธ์พุทธศาสนสุภาษิตคำโคลงขึ้น โดยทรงเก็บใจความของพุทธศาสนสุภาษิตมาเรียบเรียงให้เข้าใจง่าย น่าสนใจ และมีความไพเราะจูงใจให้ปฏิบัติ ได้ทรงพระราชทานให้หน่วยงานและองค์กรต่างๆจัดพิมพ์ในบัตรอวยพรวันวิสาขบูชา ในยุคที่สังคมไทยเริ่มเบี่ยงเบนจากสังคมที่พึ่งพาอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ไปสู่สังคมแห่งการแข่งขันทางธุรกิจการค้า ความเห็นแก่ตัวเข้าเกาะกินจิตใจของผู้คน จนละเลยน้ำใจที่จะพึงให้แก่กัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพยายามปฏิบัติพระองค์เป็นตัวอย่างอันดียิ่งว่า ศาสนานั้น คือมรดกอันสำคัญยิ่ง ที่จะยังความร่มเย็นมาสู่จิตใจ และความสงบสุขมาสู่สังคมไทยได้ สนับสนุนรายการโดย บริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดและกลุ่มบริษัทสุราทิพย์